บางท่านเลือกความความสวยจนลืมว่าการใช้งานไม่ถูกประเภทนั้นคือสิ่งที่ผิดนั่นเองนะครับ คันนี้ หกแสน กว่า คันนี้ ห้าแสน กว่า แต่อยากจะบอกว่าตัวเลขตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวที่ผมอยากจะบอก ผมต้องการคุยเรื่อง feeling ล้วนๆว่าทั้งสองคันนี้เขาให้ความสำคัญกับจุดไหนมากกว่ากัน แฝดคนละฝาแต่หัวใจ Black Edition เหมือนกัน ความสวยงามสองคันนี้ออกมาคือโทนดุดันเหมือนกันก็คือล้อดำด้านล้อดำเงาทั้งสองคัน แตกต่างกันเรื่อง gadget และการใช้งานล้วนๆ คันนี้เป็นรถที่ต้องการ performance กับใช้งานง่าย ส่วนสูง standard ต้องการไปทุกสภาพถนน คันนี้ตอบโจทย์ครับทุกคน แต่กับการคันนี้ต้องการ feeling ทรงสวยโหลดดี คันนี้ หกแสน กว่า คันนี้ ห้าแสน กว่า แต่อยากจะบอกว่าตัวเลขตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวที่ผมอยากจะบอก ผมต้องการคุยเรื่อง feeling ล้วนๆว่าทั้งสองคันนี้เขาให้ความสำคัญกับจุดไหนมากกว่ากัน ผมจะพาเพื่อนๆมาดูคันนี้ก่อนนะครับ ล้อคันนี้นะครับเลือกเป็นแบรนด์ Art Force นะครับเป็นสีดำเงาครับทุกคน ให้มิติความซิ่ง เหตุผลที่เขาเลือกล้อลายนี้คือล้อมันโชว์เบรกนั่นเองนะครับ แต่กลับกันลูกค้าท่านนี้เคยมาลองยางที่รถผมใช้ก็คือเป็นยาง Toyo เอส ที สาม แต่ปัจจุบันคันนี้เขาไม่ได้เลือกครับทุกคน เพราะเขาต้องการเอาคันนี้ไปลุยไซต์งานได้ เขาเลยเลือกเป็นยาง All Terrain Toyo เอ ที สาม เพราะบางทีเขาจะเอารถไปเดินทางต่างจังหวัด ยาง All Terrain จะตอบโจทย์ทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับ เขาต้องการโช้คที่ปรับระยะได้เยอะ ก็เลยเลือกเป็นโช้คแบรนด์ Öhlins ที่สามารถปรับได้แบบ three way และที่สำคัญที่สุดคันนี้เขาเคยขับโหลดมาแล้ว เขาต้องการเอารถสูง standard นั่นเอง เขาเลยเลือกเป็น Öhlins three way ในตัวสูง standard นั่นเองนะครับ โช้คที่เป็น three way นะครับ อย่างที่บอกแหละว่าลูกค้าเคยใช้ เค ดับเบิลยู วี สาม เป็นโช้ค two way แล้วรู้สึกว่ามันละเอียดพอ เขามาทดสอบ three way บน Öhlins แล้ว มันละเอียดกว่าเดิม จ่ายเงินแสนสี่กว่าบาทได้ three way เขาบอกคุ้มค่า งั้นพี่โหนกผมไปตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เหตุผลต่อมาครับทุกคนเราได้ล้อได้ยางได้โช้คกันแล้วนะครับ คันนี้เลือกเบรกเป็น Panamera แซด ยี่สิบ ค่าตัวเกือบ สองแสน บาท เป็นเบรกแท้พร้อมกระปุก balance ผมพาลูกค้าทดสอบแล้วเขาบอกเพียงพอตรงการใช้งาน ที่สำคัญผมจะบอกว่าร้านผมขายราคานี้เป็นเบรกแท้เท่านั้น รวมกระปุก balance เบรกเรียบร้อย ครบจบในตัวเดียว คันนี้นะครับเลือกรถเป็นน็อตฟอร์ดนะครับของค่าย เอ็ม วัน นะครับค่าตัวหมื่นกว่าบาท ฉะนั้นน็อตตัวนี้ก็สุดเหมือนกัน ลูกค้าท่านนี้ตั้งใจทำรถเป็นโทนด้านทั้งคันนะครับ ก็เลยตัดสินใจเป็นคาร์บอนด้านนอกเป็นลาย Mansory ด้าน ต้องบอกก่อนว่าลาย Mansory เนี่ยนะครับลักษณะก็จะคล้ายเกล็ดงูเนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นเลื้อยๆเลื้อยๆไปติดกัน ลูกค้ารู้สึกเคยดูลายสองแล้วรู้สึกมันธรรมดาไปก็เลยจัดเป็น Mansory นั่นเองนะครับ ส่วนภายในนะครับลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นลายฟอสนะครับลายฟอสก็คือลายหินอ่อน แต่เขารู้สึกว่าหินอ่อนเวลาเงามันแสบตาเกินไป ก็เลยไปเลือกเป็นลายหินอ่อนด้านนั่นเองนะครับคันนี้ครบจบในพิกัดนี้ feeling คันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าเน้นทรงลุยทุกสภาพถนน ต้องการ feeling ลูดทุกฝาท่อ สูง standard กับยาง all terrain เลือกใส่กรอง บี เอ็ม ซี ไว้นะครับ และอนาคตก็คุยกันว่าจะมาต่อท่อกับต่อกล่องกับผมอีกนะครับ ก็จะเป็น step ต่อไปที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า อนาคตคันนี้มีต่อแน่นอน เพราะคือ วี หก ที่ผมขับอยู่นั่นเองนะครับ รอดูความสวยของคันนี้ดีๆนะ ก่อนที่จะไปดูคันนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ P สองพันสิบสาม ด้วยนะครับ แล้วมาดูคันนี้กันนะครับ แนวทางของคันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัวล้อเหมือนกัน ลูกค้าเลือกเป็นล้อตัว Forged เหมือนกัน แต่คันนี้เลือกเป็นลาย Red Forged ครับทุกคน เป็นล้อสีดำเงาเหมือนกันนะครับ และลูกค้าเลือกเลยต้องเอาลายนี้เท่านั้น ซึ่งผมเคยบอกแล้วล้อแม็กผมไม่ได้สนใจ เลือกที่ชอบ เพราะมันคือความสวยงามสิ่งเดียวที่คุณควรเลือกนั่นเองนะครับ และสิ่งต่อมาที่ลูกค้าเลือกคือโช้ค Profender นั่นเอง โช้ค Profender สเต็ปโหลดขับโคตรดี ขับแล้วโคตรใช่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตัวนี้นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจโหลด สอง นิ้ว ก็คือตัว สองจุดห้า โอ เอ็ม ในพิกัดมีปีกนกให้ มีโช้คให้ มีสปริงให้ ในค่าตัว เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่อยากจะบอกทุกคนนะ อนาคตแบรนด์นี้นะครับกำลังจะออกโช้ค three way เหมือนกัน ในค่าตัว หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ในโช้ค three way ให้โช้คหน้าโช้คหลังพร้อมสปริง กระบอกเป็นอลูมิเนียม โช้ค three way กำลังจะมาแล้วสำหรับสายสุด three way แสนสองลองตัดสินใจกันดูตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ระบบเบรกนะครับ ทั้งสองคันเลือกเหมือนกันอย่างที่ผมบอกแหละ Panamera แซด ยี่สิบ เหมือนกัน ชุดนี้เพียงพออยู่แล้ว คันนี้ต้องการโชว์เบรกครับทุกคน ใส่เบรกเป็นสีเขียวใหม่ล่าสุด เพราะสีเขียวนี้เป็นสีเขียวที่ผมเลือกเข้ามา เพราะผมรู้สึกว่าโดดเด่นทำให้รถดู racing ในตัว ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ ราคานี้พร้อมเหมือนเดิมครับทุกคน ก็คือลูกค้าเลือก hub เป็นสีเงิน เพื่อต้องการให้ hub มันโชว์ความสวยขึ้นมา ฉะนั้นหมายความว่าเรื่อง hub เรื่องสีทุกอย่างสามารถเลือกได้นะครับ ในการที่คุณเลือกเบรก custom สำหรับ P สองพันสิบสาม นะครับ กับการคันนี้นะครับเขาบอกเลยเขาต้องใช้โตโยเท่านั้น และเขาเลือกเลยต้องเป็นโตโย เอส ที สาม เท่านั้น เพราะรถเขาเองตัวไททันเขาขับเร็วเขาใช้ เอส ที สาม แล้วเขาชอบ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเลยว่ายางโตโย เอส ที สาม เป็นตัวน่าจะเกรดสูงสุดและในสเปค สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ รีดน้ำดี ขับเร็วไว เบรกดี เอส ที สาม ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับรถรุ่นนี้นะครับกลับกันครับคันนี้นะครับแต่งโทนดำด้านมารู้สึกว่าดำด้านมากเกินไปแล้วพี่โหนก ชุดคาร์บอนด้านในเป็นดำเงาบ้างนะครับ คันนี้เลือกภายในเป็น Mansory เงาครับทุกคน เพราะเขารู้สึกว่าลายคาร์บอนของ Mansory เงาสวยกว่า อย่างที่ผมบอกทุกคนแหละ จะด้านจะเงาอยู่ที่ความชอบและเพราะมันเป็นลายเดียวกันนะครับ ฉะนั้นความสวยงามสำหรับผมเนี่ยผมให้ทุกคนมาเลือกด้วยตัวเองว่าชอบลายไหนเลือกสิ่งนั้น เพราะการขับขี่คือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดมากกว่านะครับ เรื่องความสวยงาม เรื่องความชอบ เรื่องความเงา เรื่องความด้าน คือความสวยงามล้วนๆ ให้ทุกคนเลือกตามความชอบได้เลยนะครับ แต่กลับกันเรื่องการใช้งานนะครับ ให้ผมเป็นคนช่วยเลือกน่าจะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ ยางรถยนต์ ผมจะบอกว่า สอง สิ่งนี้คือเรื่องของการใช้งานล้วนๆ บางท่านเลือกความความสวยจนลืมว่าการใช้งานไม่ถูกประเภทนั้นคือสิ่งที่ผิดนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละ ยางมันก็มีหลายประเภท โช้คมันก็มีหลายตัว การเซ็ตการปรับคือหัวใจของการทำงานของร้าน P P2013 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีแบบอย่างให้ดูว่าคันนี้นะครับในพิกัด standard หล่อพอไหมเพียงพอหรือเปล่า ตรงใจคุณไหม และคันนี้พิกัด road ชอบไหม ทรงดีไหม สวยพอไหม ซึ่งต้องบอกว่าโช้คแบรนด์นี้กำลังต่อยอดเป็นตัว three way ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการการอัปเกรดต่อในอนาคต เตรียมตัวรอโช้ค three way ของแบรนด์ Profender ได้เลยนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ P P2013 นะครับ จะมีการติดตั้งเบรก Endless Full Set นะครับ ในรถ Everest V หก ของผม และก็มีการสรุปให้ทุกคนได้ดูกัน เรื่องของโช้ค Öhlins แล้วก็ท่อแล้วก็กล่อง ทุกอย่างใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการเดินตามโหนก P P2013 นะครับ รอดู อี พี ต่อไปรับประกันสุดทุกป้ายแน่นอน ขอบคุณครับ